สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมิถุนและลัคนามิถุนสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add LINE ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add LINE ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้2ต่อในเดือนพฤศจิกายนกลางเดือนเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 20 พฤศจิกายนวันที่ 20 พฤศจิกายนเป็นวันสุดท้ายครับ add LINE ID มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้2ต่อครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์คนเกิดราศี มิถุนลัคนามิถุนเนาะในเดือนธันวาคม 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่ 12 ของปีนะครับหรือเป็นเดือนสุดท้ายนั่นเองมีการโคจรโยกย้ายราศีทั้งหมด 5 ดวงแต่มีการทรานสิตของดวงดาวเนี่ยทั้งหมด 6 ครั้งมันเยอะเกินไปขออนุญาตแบ่งเป็น2 EP ครับ EP แรกคือ EP นี้นะครับ3ดวงเนาะเดี๋ยวจะมี EP ที่ 2 ตามมาฝากติดตามรับฟังใน EP หน้ากันด้วยนะครับ เรามาดูกันผู้ที่เกิดราศีมิถุนดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนามิถุนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีมิถุนตรงนี้เนาะเรามาเริ่มต้นกันที่ ดาว ประจำตัวโอเค พูดถึงดาว พฤหัสบดีเดี๋ยวจะย้ายไปใน EP หน้านะครับเดี๋ยวรอติดตามฟังเนาะไปทับหลักอีกครั้งหนึ่งนะแต่ถอยหลังนะครับตอนนี้ยังอยู่ในเรือนการเงินอยู่นะครับโอเคดาวประจำตัวคือดาวพุธนะครับย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกวันที่7ธันวาคม68แสดงว่า1ถึง6เนี่ยสัปดาห์แรกเนี่ยอยู่ที่ราศีตุลใช่ไหมครับภพเรือนปุตตะซึ่งเป็นภพเรือนที่ดีนะครับเป็นตำแหน่งตรีโกณหน้าลัคนา ดาวพุธเนี่ยมาจากเรือนตนุกับเรือนพันธุซึ่งเป็นเรือนเกณฑ์ลัคนาที่ดีทั้งคู่ไปตกเรือนที่ดีจึงทายดี หมายความว่า5วัน6วันแรก5วันแรกเนี่ยนะครับประมาณ5วันแรกเนี่ยอาทิตย์แรกเนี่ยนะครับจะดีมากเพราะว่าได้ตนุปุตตะคือเจ้าโปรเจกต์ไอเดียเยอะแยะมากมายแล้วก็พันธุปุตตะก็หมายความว่าจะได้บ้านหลังใหม่จะได้สิ่งใหม่ๆที่มันถูกใจ ดีไหมชอบไหมอะไรที่ ดีๆแล้วมันถูกใจเนี่ยนะครับก็จะได้ในสิ่งนั้นถือว่าดีมากๆนะครับต่อไปดาวพุธเนี่ยย้ายรอบ ย้ายในเดือนธันวาคมเนี่ยเข้าสู่ราศีพิจิกวันที่7ธันวาคม68นะครับ ออกจากราศีปุตตะเข้าสู่เรือนอริแล้วนะครับดาวพุธจะอยู่เนี่ยจะไปถึง EP หน้าเดี๋ยว ดาวพุธน่าจะย้ายดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าอยู่ในเรือนอริไม่นานนะครับก็ถือว่าโชคดีดาวพุธเนี่ย มาจากเรือนพันธุกับเรือนตนุเหมือนกันตนุไปเรือนอริก็หมายถึงว่าระมัดระวังเรื่องของความคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำอาจจะนำไปสู่ปัญหาบางทีอาจเป็นหนี้สินเกี่ยวข้องกับอสังหาเพราะว่าพันธุก็อริด้วยพันธุอริมีหลายแบบพันธุอริหมายถึงระวังเรื่องมีปัญหาทางครอบครัว ระวังเรื่องของปัญหาคือพวกมดปลวกขึ้นบ้านอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่ามันเป็นราศีพิจิกราศีกีตะซึ่งเป็นแมลงเนาะก็หมายถึงมดปลวกจะขึ้นบ้านหรือเปล่าก็ไปตรวจเช็คไปดูดีๆนะครับเพราะมันชื้นมันฝนตกอ่ะนั่นแหละช่วงเนี้ยประเทศไทยฝนตกเยอะนะครับ ทางที่เป็นฤดูหนาวแล้วนะแต่ว่าก็ยังมี เขาเรียกว่า ฝนตกได้นะครับด้วยอิทธิพลอะไรต่างๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นพายุเข้าหรือจะหมายถึง ร่องมรสุมพัดผ่านก็ตามนะครับหรือลมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงอย่างเงี้ยก็แล้วแต่มันมี3ปัจจัยแค่นี้แหละครับแต่แค่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันก็อาจทำให้เกิดฝนตกได้นั้นก็จะมีความชื้นพอมีความชื้นเสร็จปลวกมันก็จะไปขึ้นนะครับก็ระวังโดยเฉพาะใครมีไม้บ้านมีไม้ผมเคยขึ้นมาแล้วครึ่งบ้านเลยครับข้างหนึ่งอ่ะมันจะโดนปลวกขึ้นอีกข้างหนึ่งจะไม่เป็นไร ข้างด้านของผมนี่แหละจะมีปลวกขึ้นแต่ด้านพ่อแม่จะอยู่อีกด้านหนึ่งจะไม่โดนปลวกขึ้นอะไรประมาณเนี้ย นั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่า ระมัดระวังเป็นบ้านเก่าเพราะว่ามีไม้ครึ่งหนึ่งแล้วก็มีปูนครึ่งหนึ่งแต่ตอนนี้ย้ายมาปูนหมดละก็เลยไม่มีไม้ละพ่อก็เลยเข็ดไม่เอาปูนไม่เอาไม้ละเอาปูนอย่างเดียวเพราะว่าพ่อชอบไม้มากแล้วก็มีไม้อะไรเงี้ยเก็บไม้ไว้อะไรเงี้ยสมัยก่อนเนาะก็เอามาสร้างบ้านเงี้ย ก็เลยนั่นแหละเป็นลักษณะนั้นไปปลวกขึ้นเลยจนได้ ทีนี้ ระวังเรื่องของหนี้สินที่เกี่ยวข้องกับบ้านแต่ไม่เป็นไรถ้าคุณคิดจะดาวบ้านแต่เศรษฐกิจตอนนี้มันก็ยังไม่ค่อยดีก็คิดดีๆแล้วกันนะครับต้องมีความพร้อมให้มากนะครับถ้าจะเผื่อจะกู้จะยืมใดๆเนาะ ที่จะซื้อบ้านจะ ซื้ออสังหาใดๆเนี่ยนะครับก็ดูเงินดีๆแล้วก็ จัดสรรการเงินให้ดีครับโอเค ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดวงแรกนะครับในเดือนธันวาคมนะครับเข้าสู่ราศีธนูนะครับ อังคารเนาะอังคารเข้าสู่ราศีธนูวันที่6ธันวาคม68เสิร์ชอังคารเสิร์ชจากเรือนอริเข้าสู่เรือนปัตตนิก็ดีขึ้นเล็งลัคนาราศีเกิดเนาะ ดาวอังคารตอนแรกอ่ะ1 ถึง 5อยู่ในราศีพิจิก1 ถึง 5เนี่ย ต้องระมัดระวังเรื่องของเกณฑ์อุบัติเหตุที่หลงเหลือมาจากเดือนที่แล้วนะครับเดือนที่แล้วมันมีเกณฑ์อุบัติเหตุ10วันอันตรายแต่เดือนนี้นะครับ10วันปลอดภัยนอกนั้นอันตรายหมดทั้งเดือนเลยครับ ทีนี้พอดาวอาทิตย์อังคาร แยกกันก็ดีขึ้นนะครับอังคารอยู่ในราศีธนูมาจากเรือนอริกับเรือนลาภะลาภะปัตตนิแปลว่าคุณจะเจอเนื้อคู่คุณจะได้คู่ที่ดีนะครับแต่ อังคารอยู่ใช่ไหม อาทิตย์ยังไม่มาดาวพุธยังไม่มาดาวศุกร์ก็ยังไม่มาโอเคถือว่าดี เล็งลัคเล็งราศีเกิดก็แต่อริก็เล็งอะเนาะคือต้องเข้าใจนะว่าคนมิถุนเนี่ยได้ดาวอังคารมาจากเรือนอริ1ลาภะ1ดังนั้นคู่ของคุณเนี่ยจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่คือหมายความว่าคุณจะไม่ได้เต็มร้อยเช่นคุณอาจจะได้เนื้อคู่ที่ดีแต่บางทีอาจจะต้อง อริเนี่ยมันแปลว่าแบกรับนะครับหรือมันจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ยุ่งยากเกิดขึ้นด้วยในตัวเช่น เขาอาจจะชอบเราเราอาจจะชอบเขาแต่พ่อแม่ไม่เห็นด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ไอ้ประมาณนี้นะครับ หรือเปล่าเพราะว่าพันธุก็มาอริด้วย มันผิดใจกับครอบครัวไม่ว่าทางใดทางหนึ่งไม่ว่าทางเราหรือทางเขา เราชอบกันจริงเรารักกันจริงเป็น อะไรต่างๆนานา ถูกตามกฎทุกอย่างแต่ มันต้องมีปัญหาอะไรบางอย่างนะครับที่ซ่อนแฝงอยู่อาจจะหมายถึงผู้ใหญ่ก็ได้เพราะว่าพันธุอริแล้วก็อริไปปัตตานีอีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยก็ผ่าน ด่าน นะครับพวกแม่ผัว พ่ออะไรนะลูกเขยอะไรประมาณนี้ไปให้ได้ก็แล้วกันนะครับน่าจะเป็นประมาณนี้ที่สุดเท่าที่ผมดูเนาะมันจะเป็นปัญหาเรื่องของพ่อแม่ไม่ว่าฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงหรืออีกฝ่ายหนึ่งนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับ ก็เอาเป็นว่า เคลียร์กันให้ดีตั้งแต่แรกจะได้จบ ไม่ต้องแบบ ไม่ใช่ว่าไปตั้งไกลแล้วอยู่ดีมาติดเรื่องพ่อตั้งแม่มันก็มีปัญหานะครับมันก็ไม่ไหวเนาะดังนั้นเนี่ยเราทำถูกตั้งแต่แรกดีกว่ามันจะได้จบตั้งแต่แรกนะครับจะได้ไม่ต้องยืดเยื้อทำให้มันมีปัญหาไปเรื่อยนะครับ อ่ะต่อไป ดาวพุธเราพูดไปแล้วเนาะข้ามไปที่ดาวอาทิตย์ครับอาทิตย์ดวงที่3โคจรเข้าสู่ราศีธนูวันที่16ธันวาคม68ดาวอาทิตย์ย้ายจาก ราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูอ่ะทีนี้อาทิตย์อาฆาตจองเวรตามมาอีกละนะครับ อาทิตย์กับอังคารยังไม่ถูกกันเลยเป็นดาวคู่ศัตรูใหญ่ในวิชาโหราศาสตร์ไทยเป็นคู่ศัตรูใหญ่แต่ไม่ใช่ดาวดวงใหญ่เป็นคู่ศัตรูใหญ่หมายความว่า ดาวพระเคราะห์สองดวงนี้เป็นดาวที่หมายถึงความร้อนแรงและความรวดเร็วหมายถึงอาทิตย์ใจร้อนอังคารหุนหันพลันแล่นเลยทำให้เกิดผลต่างๆนานาเกิดขึ้นมากมายมหาศาล เช่นแตกหักแตกแยกเลิกลาหย่าร้างอุบัติเหตุผ่าตัดเกิดขึ้นได้ทุกอย่างนะครับเป็นเกณฑ์ร้ายมากๆนะครับในทางโหราศาสตร์คือพูดในทางโหราศาสตร์ไทยต้องพูดว่าโหราศาสตร์ไทยที่อื่นอาจจะไม่ได้มองแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยระวังเรื่องของเกณฑ์อุบัติเหตุในการขับรถขับรานะครับเวลาขับรถเนี่ยอย่าใจร้อนอย่าแรงอย่าเร็วนะครับเพราะไม่งั้นคุณเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับคืออุบัติเหตุตัวนี้จะไม่เด่นมากนะ เพราะว่าอาทิตย์เนี่ยเล็งกับพฤหัสแต่ อาทิตย์เข้ามา16ธันวาคมถึง31ธันวาคม15วันโดยประมาณ แล้วก็ จะข้ามปีไปถึงเดือนมกราด้วยแต่ว่าเราไม่พูดถึงเราไปพูดถึงเดือนมกราอีกทีแต่เราจะพูดถึงแค่เดือนธันวาคือ31ธันวาคมระวังเกณฑ์อุบัติเหตุ15วันเยอะมาก แล้วก็1 ถึง 5ด้วยนะดังนั้นผมที่บอกว่า10วันปลอดภัยนอกนั้นอันตรายทั้งเดือนเลยแต่อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งกลัวอย่าเพิ่งแพนิคอย่าเพิ่งปิด ยังไงเพราะถ้าคุณไม่ฟังคุณอาจจะตกเป็นเหยื่อในการเจอ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นไปได้ มันอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยส่วนใหญ่จะหมายถึงการแตกหักแตกแยกกันมากกว่าที่จะเกิดอุบัติเหตุแต่ถามว่าอุบัติเหตุมีไหมก็มีเพราะว่า ปัตตนิเนี่ยยังหมายถึงคู่กรณีได้ด้วยหมายถึงว่าคนราศีมิถุนเนี่ยอาจจะเกิด คืออาจจะอยู่ในตำแหน่งที่แรงนิดหนึ่งแต่ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุแรงแต่หมายถึงว่าเกิดเรื่องแรงเกิดเรื่องแรงหมายถึงอะไร ปัตตานีคือคู่ครองอาจจะมีการแตกหักกับคู่ครองถามว่ามีสิทธิ์เลิกกันไหมดาวศุกร์ยังไม่มาแต่ถ้าดาวศุกร์มาเมื่อไหร่ใน EP หน้าเต็มตัวครับก็คืออาจจะมีเกณฑ์การไม่อยาก คือตามจริงเขาห้ามทายนะครับแต่ผมอยากจะบอกไว้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยรู้ไม่ใช่รู้เพราะว่า ตื่นตระหนกแต่รู้ไว้ให้ตระหนักว่าอ๋อมันมีเกณฑ์เลิกกันนะถ้าเราประคับประคองเราพยายามแยกกันไม่ค่อยติดต่อสื่อสารกันมากในช่วงนี้ไม่ติดตัวกันปานปลาทั้งโกไม่ทำคืออารมณ์อร่วยกันบ้างอะทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้แต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยแบบเราไม่พูดหุบปากปิดปากนะอย่าพูดเพราะถ้าพูดไปแล้วเดี๋ยวคนอื่นเสียใจ แล้วถ้าคนอื่น เลิกกันอะ มันก็รู้สึกไม่ดีถูกปะคือแล้วแต่โบราณอาจารย์จะคิดยังไงก็แล้วแต่เนาะโบราณอาจารย์อาจจะคิดบอกว่าการพูดให้คนอื่นเขาไม่สบายใจมันเป็นสิ่งไม่ดีแต่ผมมองว่าโฟกัสที่ว่าถ้าเขาเลิกกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากกว่า การที่คุณจะมากังวลอะไรกับเรื่องที่มันจะยังไม่เกิดถูกป่ะครับ ก็เข้าใจอยู่ว่ามันแพนิคว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่ามันจะอะไรหรือเปล่าแต่อย่าคิดมากมันไม่มีประโยชน์อะไรกับการคิดแต่ว่าให้เราเนี่ยไปสังเกตสังกาทำให้เราแบบเข้าใจคู่ครองให้ดีเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เรื่องความรักมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนและยากมากยุ่งยากที่สุดในบรรดาชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยเพราะมันเป็นคนสองคนมันเป็นบุคคลสองบุคคลซึ่งเราไม่สามารถไปควบคุมเขาได้เขาก็ไม่สามารถควบคุมเราได้จำไว้นะครับอย่าคิดว่าเขาเป็นของเรา ถ้าเขาเป็นของเราเราก็คือเป็นของเขาเหมือนกันดังนั้นเราสั่งเขาได้เขาก็สั่งเราได้ทุกอย่างมันจะเป็นลักษณะของการเชิดหุ่นเชิดนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่เราอย่าคิดว่าเขาคือของเราแต่เขาคือเขาเราคือเราเราแค่เขาเรียกอะไรเหมือนกับ แมทกัน เป็นคู่กันที่ให้ต้องให้เกียรติกันเชื่อถือไว้วางใจกันซื่อสัตย์แก่กันและกันอย่างนี้ไม่ใช่หมายความว่า เขาคือฉันสั่งเธอห้ามคือห้ามอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรากำลังเข้าใจความรักผิดความรักคือการ ต้องเขาเรียกว่าเอื้อเฟื้ออาทรซึ่งกันและกัน สนับสนุนกันเชื่อใจกันอะไรเงี้ยแต่บางทีมากเกินไปก็ไม่ดียุคสมัยนี้มากเกินไปก็ไม่ดีเพราะถ้าเผื่อเราไว้ใจมากเกินไปเราก็จะถูกหักหลังทรยศคือพูดง่ายว่าโดนสวมเขาแต่ถ้าเผื่อเราไม่เชื่อใจเลย มันก็ไม่ใช่ความรักที่ดีอ่ะมันก็เหมือนกับเอางั้นก็ไม่ต้องมีแฟนดีกว่าซื้อกินก็จบหรือไม่ก็ได้กันง่ายๆก็จบแล้วไหมล่ะไม่ต้องมามีแฟนถูกไหมครับแต่ถ้าในเมื่อเราจะมีแฟนอ่ะเราก็ต้องมีความไว้วางใจและเชื่อใจกันบ้างแต่ทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาของตัวเองมันต้องขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปยังไงนิสัยคนจะเปลี่ยนไปยังไงเราจะเจอใครก็ตามเราเลือกไม่ได้เหมือนที่เขาบอกว่าเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะเป็นได้นี่ก็เหมือนกันความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมอะไรมันได้แต่เราอะสามารถควบคุมตัวเองได้ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยหมายความว่าเราต้องตั้ง mindset ก่อนตั้งแต่แรกเลือกคนที่ดีจริงๆถ้าไม่ใช่คนดีจริงๆที่เราเหมาะสมหรือแมทเนี่ยเราควรจะ คือพูดว่าแล้วแต่คุณคุณจะคบต่อไปจนถึงเวลาหนึ่งก็แล้วแต่ของคุณหรือคุณจะเลิกเลยก็แล้วแต่คุณมันเป็นสิทธิ์ของคุณผมไม่ยุ่งแล้วผมเขาไม่ออกไอเดียออกความคิดเห็นเพราะว่ามันจะเป็นการชักจูงนะครับหมอดูห้ามชักจูงคนอื่นเขาห้ามบอกว่าคนอื่นเลิกกันห้ามบอกแต่เราบอกได้แค่ว่ามันจะมีปัญหาแต่เราจะไม่บอกว่าเลิกกันเถอะมันเสียเวลามันนู่นนี่นั่นเราจะพูดเฉพาะคนที่ พูดออกมาแล้วว่าเขาอยากเลิกอันเนี้ยเราจะพูดเราจะอะไรใดๆเราก็จะไปยุ่งกับเขาแต่ถ้าเขาไม่พูดเนี่ยเราจะไม่พูดอะไรเลยเหมือนกับเนี่ยเหมือนเกณฑ์ว่า เขาจะเลิกกันหมายว่ามีเกณฑ์จะเลิกกันเนี่ย โบราณอาจารย์เขาจะห้ามพูดห้ามคุยห้ามบอกอะไรแบบนี้ครับอะไรประมาณนี้แต่ผมอยากจะบอกว่า เราต้องตื่นด้วยสติครับ เลิกได้แล้วกับวิธีการที่เราคิดฟุ้งซ่านว่าจะนุ่งยูจะอย่างนี้จะอย่างนั้นเพราะว่าบางทีการพยากรณ์เนี่ย มันเป็นกลุ่มรวมอะมิถุนเนี่ยมันมีคนบนโลกใบนี้10 ล้านกว่าคนเนาะหลายสิบล้านคนด้วยนะ เพราะว่าอย่าลืมนะแบ่งโลกใบนี้ออกเป็น12ราศีดังนั้นเนี่ยคนจะซ้ำกันเยอะมากมายเลยแต่มันไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นเราทั้งหมดไงครับไม่ได้หมายถึงว่าราศีมิถุนมีเกณฑ์อกหักทุกคนจะอกหักทุกคนทุกคนมิถุนต้องอกหักมันเป็นไปไม่ได้ตลกตลกไม่จริง ใครพูดแบบนี้ตลกมากไม่จริงอย่าไปเชื่อหมอเดาไม่ใช่หมอดู หมอดูต้องรู้ว่ามันไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะดวงอย่าลืมนะคนมิถุนเนี่ยเกิดมาคนละปีพศจริงไหมครับเกิดคนละวันกันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยวันที่ก็ต่างกันเดือนก็ต่างกันแต่ราศีเดียวกันน่ะแล้วถามว่ามันคือ สุ่ม เข้าใจปะสุ่มเดือนสุ่มวันสุ่มอายุสุ่มเพศมารวมตัวกันมีไหมราศีมิถุนมีเพศเดียว ถ้ามีได้ผมจะเชื่อว่ามันมีอยู่หนึ่งเดียวคำตอบคือหนึ่งเดียวทุกคนต้องได้เหมือนกันหมดเสียเสียเหมือนกันหมดได้คือได้เหมือนกันหมดอันนี้ไม่จริงเพราะว่าราศีมิถุนมีทั้งชายและหญิงแล้วคุณจะเชื่ออะไรว่ามันจะต้องไปอย่างนั้น 100% ถูกไหมครับ อันเนี้ยเราดูได้เลยเช็คได้เลยว่าไม่มีคือผมเรียนมาขนาดเนี้ย 7-8 ปีเนี่ยผมรู้เลยว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่มันไม่มีมันไม่เป็นความจริงโลกใบนี้มีหลากหลายและสร้างสรรค์เอาคุณคิดดูแม้กระทั่งมีชายมีหญิงยังมี LGBT เข้ามาอีกผสมได้อะทั้งนั้นที่มีแค่2เพศถูกไหมแต่ผสมไปเพิ่มเติมอันนี้ไม่ได้ว่านะแต่ว่าอธิบายให้ฟังว่ามันจะมีเพศเพิ่มเติมเข้ามาอีกเห็นไหมครับและอะไรคือความมั่นคงอะไรคือจุดที่จะต้องทายแล้วต้องเป็น1เท่านั้นไม่มีมันจะต้องมี2 3 4มันจะมีช้อยอย่างน้อยมี2ทางเพราะว่าเหมือนกับทางผิดกับทางถูกถูกไหมครับมันจะไม่มีคำว่ามิถุนถูกทั้งหมดมิถุนผิดทั้งหมดไม่มีมีแต่ว่ามิถุนมีคนถูกบางกลุ่มมีคนผิดบางกลุ่มมันต้องเป็นแบบนี้อันนี้คือความจริงนะครับคนมิถุนไม่มีคนชั่วเลยหรือไม่มีคนดีเลยหรือถูกไหมครับมันก็ต้องมีชั่วกับดีผสมกันทุกราศีถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยไม่มีคำว่า1มีแต่คำว่า2คำว่า2หมายความว่ามันมีทั้งดีและไม่ดีมีทั้งเสียและไม่เสียมีทั้งชายและก็หญิงมีทั้ง โชคดีโชคร้ายมันจะมีแบบนี้ทั้งหมดดังนั้นเนี่ยการที่บอกว่าคู่ครองเราเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าอะไร จะมีเกณฑ์หย่าร้างกันไม่ได้แปลว่าจะหย่าร้างกันทุกคนเข้าใจไหมครับแล้วมันอยู่ที่พฤติกรรมของคุณด้วยว่าคุณเนี่ย ทำพฤติกรรมแบบไหนเพื่อให้มันเกิดผลแบบนั้นอย่าลืมนะเหตุผลมันมาจากเหตุเหตุคืออะไร ตามสติให้ทันทำเหตุให้ดีแล้วผลมันจะเป็นไปตามนั้นดังนั้นเมื่อทำเหตุให้ดีผลย่อมดี 100% เพราะนี่คือกฎของจักรวาลไม่มีคำว่าทำเหตุไม่ดีแล้วผลดีไม่มีครับมันอาจจะบังเอิญแต่ว่าความบังเอิญนั้นมันน้อยมากส่วนใหญ่มันมาจากเหตุและผลเป็นหลักเพราะมันมีคำว่าเหนือธรรมชาติอยู่ครับแต่น้อยมากส่วนใหญ่คนทุกคนเราพูดถึงคนทุกคนส่วนใหญ่ที่จะไม่มีวันได้แบบนั้นง่ายๆดังนั้นเนี่ยเราพูดถึงคนส่วนใหญ่ว่า มัน ต้องทำเหตุให้ดีเพื่อผลออกมาที่ดีครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ